สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาแนะนำ unit ที่ควรทำใน patch ปัจจุบันนะ อันนี้ใช้ได้กับทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เลย เพราะว่าจากคลิปล่าสุดอ่ะ มันผ่านมาแล้ว2ซีซั่น มันมีการปรับ balance unit ค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะมาอัปเดตเพิ่ม เพราะว่าอยู่ดีๆ บางตัวก็แบบจากโลกลืมก็กลายขึ้นมาเป็น meta เฉยเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ 2 ดาวก่อนนะ 2 ดาวเนี่ย ผมยังแนะนำโล่ใหญ่ฝรั่งเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมเลย ส่วนสายอัพเนี่ยก็ ผมแนะนำสายล่าง เพราะว่า node สุดท้ายเนี่ยมันได้ลด damage 6 เปอร์มันช่วยให้มันถึกมากขึ้น แต่ว่าแล้วแต่คนนะ อยากเล่นเป็นสาย damage ก็ได้ สายบนมันจะได้เพิ่ม damage 40 เปอร์ที่ node สุดท้าย ส่วนม้าดาบ 2 ดาวยังเหมือนเดิม วันนี้ยังใช้ได้ดีอยู่ สายก็เล่นเป็นสายบน แต่ว่าที่มีการปรับเพิ่มมาคือตัวนี้ม้าหอก2ดาว เล่นสายบนสายชาร์จแล้วก็ เขามีการเพิ่ม mastery มา ก็คือเพิ่ม damage แทง100 เพิ่มเจาะเกราะ damage แทง200 เพิ่มจำนวน unit 1ตัว เพิ่ม damage กับทหารราบ300 ชาร์จเร็วขึ้น ตอนชาร์จอะวิ่งเร็วขึ้น 20 เปอร์ แล้วก็ damage ชาร์จเพิ่ม 10 เปอร์ ก็เหมือนเพิ่ม damage 2ต่อ เพราะว่าความเร็ววิ่งมันก็เอามาคิดใน damage ชาร์จด้วยอยู่ดี ส่วน node สุดท้ายคือถ้ามีการออกคำสั่งระหว่างชาร์จ หรือการชาร์จสิ้นสุดลงเนี่ย unit มันจะหาเป้าโจมตีเอง ทำ damage 200%แล้วก็ถ้าโจมตีติดบล็อกเนี่ยจะบังคับให้ศัตรูบล็อกเบรกทันที ตัวนี้ดีมาก มันจะทำให้วิธีการเล่นอ่ะเปลี่ยนนิดนึง คือปกติเราจะชาร์จให้ทะลุไปเลยใช่ไหม เราจะเปลี่ยนเป็นชาร์จแล้วให้ใกล้ถึงศัตรู แล้วเรากด V เพื่อให้ node สุดท้ายเนี่ยมันทำงาน มันก็จะโจมตี 200%เลย แล้วก็ถ้าชนโล่ของศัตรูศัตรูก็บล็อกเบรกแล้วที่มันโหดอีกอย่างคือถ้าเราใส่ rune โหดๆเนี้ยม้าตัวเนี้ย cooldown ชาร์จแทบไม่มีเลยนะ ชาร์จเสร็จแล้วแทบจะชาร์จต่อได้เลย หรือว่าเวอร์มาก แต่ว่าตัวมันก็บางอ่ะ ต้องโฉบสวยๆหน่อย ต่อมาจะเป็น unit 3 ดาว Prefecture Guard ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะ ยังเล่นดีเหมือนเดิม ส่วนสายการอัพเนี่ย แล้วแต่คน ผมยังเล่นเหมือนเดิมก็คือชอบ Prefecture Drill cooldown เร็วๆ Condottieri Guard ก็เหมือนเดิมเล่นสายบนลด cooldown skill เพราะว่ามันเก่งแค่ skill Shock Attack นะ เราเลยต้องดันทางนี้ ส่วนฮอก็แนะนำ halberdier เหมือนเดิม ตัวนี้ยังรับม้าเก่งเหมือนเดิม แต่ว่ามันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ เพราะยุคนี้ unit ระยะไกลอ่ะเริ่มได้ mastery เยอะขึ้น มันอาจจะยืนรับไม่ไหวแบบว่าต่อให้เอาโล่มาครอบอ่ะก็อาจจะต้านไว้ไม่อยู่ แล้วก็จะมีที่เพิ่มมาจะเป็นตัว Squire ฮะ Squire อ่ะเคยแนะนำไว้แต่ว่ามันเล่นจริงมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ว่าเขามีการ buff เพิ่มมานะ ก็คือ buff เรื่องตัว skill charge skill charge 2อันเนี้ยมันเพิ่ม damage แล้วก็การโจมตีที่ต่อจากชาร์จเสร็จแล้วอ่ะมันตีแรงขึ้น อันนี้อาจจะช่วยให้เล่นจริงได้ ต่อมาก็เป็นระยะไกลเนาะระยะไกลเริ่มที่หน้าไม้ตัวนี้ก่อนเลย มันมี mastery เพิ่มเข้ามาก็คือวิ่งเร็ว 20 เปอร์ damage แทง 140 ยิง unit หอกแรงขึ้น 400 ยิง unit ม้าแรงขึ้น 400แล้วก็ลด cooldown Sudden Storm ก็คือ skill ยิงหลักมันอะลด 6 วิ อันนี้ช่วยได้เยอะมันเล่นได้ต่อเนื่องขึ้น ส่วน node สุดท้ายเนี่ย มันอาจจะเฉพาะทางไปสักหน่อยก็คือ แต่ละนัดที่ยิงด้วย Sudden Storm เนี่ย จะมีค่า block break 150 มันดูไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเอาไปยิงโล่ใหญ่เนี่ย มันอาจจะดูไม่มีประโยชน์ แต่ว่ามันเอาไปยิง unit ดาบโล่อะได้ เพราะว่า unit ดาบโล่เนี่ย มันจะอยู่ช่วง 400 ถึง 600 ซึ่ง 3 นัดเนี่ย มันก็ 450 แล้ว มันก็เกือบจะทำให้ block break ได้ วัดตัวนี้ก็ช่วยได้อยู่ ต่อมาเป็น Arbalest ตัวนี้หน้าไม้ที่โลกลืมเลย mastery เพิ่งเข้าเลย เล่นเป็นสายบนนะผมว่า work สุด เน้นยิงเร็ว mastery ที่เขาเพิ่มมาก็คือยิงเร็ว 24 เปอร์ เพิ่ม damage แทง 200 ยิง unit ม้าแรงขึ้น 400 unit ประชิด 400 ก็ได้ skill ชื่อ Piercing Bolt ซึ่งเป็นการยิงหน้าไม้แล้วทะลุเพิ่ม 2 เป้า ถ้าม้ากำลังชาร์จและโดน skill นี้ยิงอ่ะมันจะหยุดชาร์จทันที แล้วก็แต่ละครั้งที่กระสุนทะลุอ่ะ damage มันเบาลง 30 เปอร์ใช้ร่วมกับ skill อื่นไม่ได้ แล้วก็ skill Piercing Bolt เนี่ย ถ้ายิงโดนม้าม้ามันจะติด slow 40 เปอร์ 3 วิ ผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็น meta รับม้าใหม่ในช่วง 3 ดาว เพราะว่าเอาบูเดียมันยืนไม่ได้จริงๆ มันจะโดนลุมยิง อันเนี้ย concept ผมว่าคิดมาดีอยู่นะ มันเหมือนต่อยอดจากหน้าไม้ 5 ดาวคือสมัยประมาณช่วงซีซั่น7ซีซั่น8อ่ะมันหน้าไม้ 5 ดาวอ่ะมันยิงแรงพอที่มันจะหยุดม้าได้ ซึ่งอันนี้ก็เลยทำ mastery มาเป็น skill แบบยิงหยุดม้าตรงๆเลยคือหน้าไม้ 5 ดาวมันหยุดม้าได้เพราะ damage ยิงอ่ะมันถึงจนทำให้ม้ายกล้อ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าใช้ skill เนี้ยแล้วยิงโดนม้าม้าหยุดเลย แต่ต้องเป็นม้าที่กำลังชาร์จนะถ้าสั่งวิ่งมาเฉยๆมันก็ไม่หยุดนะต่อมาเป็นธนูไฟตัวที่ไม่อยากให้มี mastery สุดแล้วเพราะว่าของเดิมก็ปวดหัวพอแล้วก็เล่นสายบนนะ ตัวเนี้ย mastery มันก็เดือดอยู่ แต่ว่าถือว่า balance ดีเพราะว่ามี drawback มาให้ ก็คืออย่างแรกคือ skill ธนูไฟเนี่ย cooldown สั้นลง 4 วิ เพิ่ม damage แทง 120 damage ไฟแรงขึ้นวิละ100แล้วก็ไฟเผานานขึ้น 1 วิ คืออันเนี้ยถ้าใครมี doctrine เพิ่ม damage ไฟอ่ะอันเนี้ยโคตรคุ้มเลย แล้วก็ธนูไฟเนี่ยจะทำให้ยิงติดไฟกับ unit ที่มี trait กันไฟอ่ะง่ายขึ้น แล้วก็เมื่อยิงศัตรูติดไฟเนี่ยศัตรูในระยะ 1 เมตรของเป้าที่ติดไฟอ่ะมันก็จะติดไฟไปด้วยคือกระจายไฟอ่ะยิ่งศัตรูแพ็กกันแน่นๆนะโอ้ยิงลงทีโคตรคุ้มเลยแต่ว่าจะมีข้อเสียเพิ่มมาคือลูกธนูอ่ะใช้เยอะขึ้น 50% ลูกมันจะหมดไปจากที่ลอง test ดูอ่ะยิงประมาณ 3 ครั้งอ่ะหมดแล้ว แต่ถ้าเป็น map ที่จุดปะทะมันใกล้ supply อ่ะมันก็อาจจะเล่นได้นะ ก็สแปมไปรัวๆเลย แล้วก็ node สุดท้ายคือธนูไฟเนี่ย ถ้ายิงโดนม้าม้าจะหยุดวิ่ง 1 วิ ส่วนม้า 3 ดาวแนะนำเป็น Outrider ฮะ อันนี้ก็ได้ mastery มาเหมือนกัน Mastery คือเพิ่มกระสุน 30 เปอร์เพิ่ม damage แทง 120 เพิ่ม damage กับ unit โล่ใหญ่ 500 เพิ่ม damage กับม้า 400 แล้วก็เวลาขว้าง Javelin ไปเนี่ยมีโอกาส 33%ที่จะขว้างเป็น Javelin ระเบิด ส่วน node สุดท้ายคือถ้าฆ่าศัตรูได้กระสุนเพิ่ม 2 ต่อตัว ก็คือมันจะยืนยิงระยะยาวโหดขึ้น เพราะว่ากระสุนมันเพิ่มมาแล้วนะ max 30 เปอร์แล้วก็ถ้าฆ่าได้ก็เพิ่มอีกตัวละ 2 นัด คราวนี้มันจะกดดันหนักขึ้นที่สำคัญคือปกติตัวเนี้ยมันใช้หอกระเบิดอะกดดันโล่อยู่แล้ว นี่เพิ่ม damage กับโล่ไปอีก 500 ออกมาเป็น unit 4 ดาวก็แมนนามก็ยังเล่นได้เหมือนเดิม ส่วนสายก็แล้วแต่คนชอบเลย มันเล่นได้หลากหลาย เพราะว่ามันเก่งที่ mastery อยู่แล้ว ที่เหลือคือเราอยากให้ stat มันไปในทางไหน Paladin ก็ เหมือนเดิมยังเล่นได้นะ แต่อาจจะยากขึ้นในยุคนี้นิดนึง ส่วนสายก็รู้สึกเขาจะนิยมเล่นสายล่างแต่ผมก็ยังชอบสายบนเหมือนเดิมแบบฮิวบ่อยๆแต่ที่โดดเด่นขึ้นมาเลยคือตัวนี้ ตัวนี้ขอเรียกว่า Royal Guard นะ อันนี้เป็นชื่อเดิมมัน ตัวเนี้ยเล่นสายนี่สายบนอัพ2อันเลย เพราะว่ามันเป็นสาย base แล้วก็มี mastery มา มันเคยมี mastery แล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยเก่งใช่ไหม ทีนี้เขาไป buff มาก็คือให้มันตีโดนศัตรูเก่งขึ้นศัตรูที่เข้ามาในระยะ base ของมันอะตอนนี้มันเลยตีโดนโหดมากๆ เป็น unit ที่เล่นกันทุกคนอ่ะตอนนี้เอามานั่งชนกันเลยสปาร์ตันยังดันมันไม่ตายเลยนะกองเนี้ย อันนี้น่าทำไว้ หลักๆที่ buff มานะ คือ ตอนนั่งเนี่ยมันตีโดนศัตรูเก่งขึ้น ระยะไม่ได้ไกลขึ้นนะ บอกก่อนระยะไม่ได้ไกลขึ้น แต่ว่ามันตีโดนง่ายขึ้น แล้วก็มันมีการพยายามหันหาศัตรูประมาณนึง ส่วน skill base เนี่ย ระหว่างที่นั่ง base เนี่ยของเดิมอ่ะเวลามันโดน damage อ่ะจะเบาลง 12 เปอร์ ตอนนี้เป็นเบาลง 30 เปอร์ แล้วก็ของเดิมเนี่ยถ้าบล็อกศัตรูได้จะรีเลือด 7%ภายในเวลา 2 วิ เพิ่มเป็น 9%ภายในเวลา 2 วิ อันนี้ก็ช่วยให้มันอยู่ได้นานขึ้นคือ Havarang ที่เป็นธนู meta ตอนนี้ยิงไม่ตายเลยเพราะว่ายิงติดโล่ปุ๊บเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้ง สู้มือมาก ส่วน Halberdier ตัวนี้เริ่มไม่ค่อยแนะนำให้ทำแล้ว เพราะว่า มันไม่ได้ buff อะไรเพิ่มมาเลย แล้วก็ mastery มันของเดิมมันก็เกี่ยวกับชาร์จ ซึ่งมันไม่ work อ่ะ ปกติมันก็ชาร์จไม่เก่งอยู่แล้ว ไม่รู้จะไปเสริมมันทำไม ก็จะมีตัวหอกไถที่แนะนำนะในช่วง4ดาว ก็โอเคอยู่ มี Royal Guard ตัวเมื่อกี้กับหอกไถเนี่ยใช้ได้หอกไถก็เล่นสายบนเนาะสายไถ มันมีการ buff มาก็คือเพิ่มเลือด เพิ่ม damage ไถ แล้วก็ตอนระหว่างไถเนี่ย พลังป้องกันทุกอย่างเพิ่ม 30%แล้วก็ cooldown ไถลดจาก 50 วิเหลือ 35 วิ มันทำให้เราอ่ะมีโอกาสไถ 2 ครั้งติดได้ง่ายขึ้นส่วนระยะไกลก็แนะนำเป็น longbow กับปืนฝรั่ง ปืนฝรั่งเนี่ย ดีขึ้นนะ เพิ่ม damage กับยิงเร็ว ส่วน longbow อ่ะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่ม ม้าอเล็กซานเดอร์เล่นได้แทบไม่แก้อะไรเลย ม้าดาบ2ดาวก็เล่นได้ แต่ที่แบบต้องมีเลยนะคือ Dagger Axe ผมแนะนำเล่นสายบน มันเพิ่งได้ mastery มาเลยก็คือเพิ่มเลือด เพิ่ม damage ฟัน เพิ่มป้องกันฟัน แล้วก็เจาะเกราะฟัน เพิ่ม damage กับ ยุทธหารราบประชิด 300 แล้วก็เพิ่ม damage กับ โล่ใหญ่ 300 เห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือถ้าเป็นทหารราบประชิดเฉยๆอ่ะมันจะโดน 300 ใช่ป่ะ แต่ว่าพอเป็น unit โล่ใหญ่อ่ะมันจะโดน 600 เพราะมันเป็นทหารราบประชิดด้วย คือทำมาเพื่อล้มโล่โดยเฉพาะสปาร์ตันด้วย <laughs> อย่าง เนี่ย node เนี้ยก็คือระหว่างใช้ Rally to Me skill 2เนี่ยนะ ถ้ามีการ counter attack อ่ะจะกัน CC 0.5 วิ แล้วก็เพิ่ม damage 15 เปอร์ หลังจากทำ damage ใส่ unit 5 ดาว ความเร็ววิ่งจะเพิ่ม 40 เปอร์ และเพิ่ม damage กับ unit 25 เปอร์ 2 วิคือ 2 อันเนี้ยทำให้มันแบบโหดมากๆเลยแบบเจาะจงมาเพื่อล้ม 5 ดาวโดยเฉพาะ ยิ่งถ้าชาร์จสวยๆนะ ชาร์จทีเดียวสปาร์ตันตายทั้งกองได้เลยนะแบบกำลังดันอยู่อะเพราะว่า มันจงใจเอาตัวเองอ่ะเข้ามาชนสปาร์ตันดันใช่ไหมแล้วมัน trigger counter attack ไง เท่ากับได้ damage เนี่ย 40%อ่ะแล้วหวดพร้อมกันทั้งกองอ่ะสปาร์ตันหายเลย อันนี้คือต้องทำเลยตัวเนี้ยของดี ใช้ได้ทั้ง PVE PVP ด้วย ต่อมาเป็น 5 ดาว สปาร์ตันก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ว่าหลังจากโดน nerf 2ครั้งเนี่ย มันก็แผ่วลง แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ แค่ต้องใช้ให้ระวังขึ้นแล้วก็พึ่งพาเพื่อนมากขึ้น ก็ส่วนที่ nerf มาครั้งล่าสุดก็จะเป็น เรื่อง trait Oath of Unity เนาะการแชร์ damage ปกติมันจะแชร์ damage กันตลอดเลยระหว่างใช้ skill แต่ตอนเนี้ยมันจะแชร์ได้แค่วิละครั้ง มันทำให้เราอ่ะสามารถตัด unit ทีละส่วนได้ แล้วก็โอโรจิ โอโรจิยังเล่นได้เหมือนเดิม ยังเก่งอยู่ก็หลักสูตรเดิมแทงแล้วก็ ใช้ skill 2เพื่อเอาตัวทองจาก skill 1อ่ะมาทำให้เราปั่นเป็นตัวทอง ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้โอโรจิรับม้าได้เยอะมาก เพราะว่ามันบล็อกด้วยและกันซีซีด้วย จากที่เคย test อ่ะก็รับวิงอาซาไหวอยู่นะ ต่อมาเป็นฟาแรงแต่ฟาแรงเนี่ยจริงๆไม่ได้โดน nerf นะ แต่มันแผ่วเพราะว่าไอตัว Royal Guard อ่ะมันเก่งเกินไป คือฟาแรงเลยแบบบทบาทเริ่มน้อยลงเพราะว่า Royal Guard เนี่ยมันรับได้ทั้งทหารราบแล้วก็รับม้าได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมที่สำคัญคือมันฆ่า Phalanx ได้ดีมากๆเลย เพราะว่ามันวิ่งมาถึงปุ๊บมันนั่งใส่เลย Phalanx ตายเกลี้ยง แล้วก็หอกที่เกือบจะถูกลืมมา Vandal Battalion ตัวนี้ มีการ buff เพิ่มมาเป็น skill 1นะ ตอน base เนี่ย สามารถโดน unit ได้สูงสุดจาก 2 ตัวเป็น 4 ตัวนะ แล้วก็ skill 3 ก็เรียกว่า skill charge ของมันแล้วกันเนาะ มันจะมีการโจมตี 3 จังหวะ คือฟันแทงแล้วก็ผลัก ปกติอ่ะจำนวนเป้าที่โดนในแต่ละฮิตอ่ะจะเป็น 2 3 1 แต่เขาปรับเป็น 3 3 3 เรื่องทำให้มันโดนได้เยอะขึ้น อันนี้ก็ช่วยได้นะ คือตอนนี้รับไม้ได้ดีขึ้นมาก แต่ก็ยังติดข้อจำกัดเดิมคืออาวุธมันสั้น แล้วก็ Iron Reaper ก็มันอยู่ของมันเฉยๆนี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่ patch ล่าสุดอ่ะเป็นการ buff โล่ใหญ่ทำให้ Iron Reaper เนี่ยกลับมามีบทบาทมากขึ้นเพราะว่าสายกระบองเนี่ยช่วยในการเคลียร์โล่ได้ประมาณหนึ่งอ๋อส่วนสายการเล่นสปาร์ตันเนี่ย ถ้าอยากเล่น damage ไปสายบน ถ้าอยากถึกสายล่าง ฟาแรง แนะนำสายล่าง โอโรจิอันนี้ผมก็แนะนำสายล่างนะ เพราะว่า skill 2เนี่ย cooldown มันจะมาไว cooldown มันประมาณ 7-8 วิเองมั้ง skill 2แต่จะต้องใช้ระวังมากขึ้นเพราะว่า skill 1อ่ะมันจะ reset cooldown ไม่ได้ ส่วนพ่อเดาเนี่ยแนะนำเล่นสายล่างเป็นสายถึก ส่วนใหญ่พวกหอกอ่ะจะแนะนำเป็นสายถึกหมดเพราะว่าให้มันรับม้าไหว ส่วน Iron Reaper เนี่ยอันนี้แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนระยะไกลแนะนำ3กองก็คืออวลางเลย เล่นสายบน ตอนเนี้ย ธนู number one เลย มันยิงเดือดกว่าที่คิดมาก แล้วก็เรียกว่าไงดี ตอนเซิร์ฟ test อ่ะก่อนซีซั่นจะเข้าอ่ะมัน unit มันกากใช่ไหม แต่ปรากฏว่าทีมงานอ่ะเขาแอบ buff 3 อย่าง ก็เลยทำให้มันเก่งขึ้นเลยก็อย่างเรื่องแรกคือเรื่องการเติบโต เราคิดว่ามันเติบโตได้เนี่ยมันต้องฆ่าด้วยตัวเองจริง ๆ แล้วอ่ะมันให้ใครฆ่าก็ได้ แล้วพอเราสลับมาเดี๋ยวมันก็ค่าเติบโตมันก็ขึ้น เรื่องใส่ Arrow Rain เขาแอบเอาห้ามใส่ Arrow Rain อ่ะใน trait ออกไปอยู่ในสัก trait หนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้ พอเอาออกปุ๊บมันใส่ Arrow Rain ได้แสดงว่ามันสามารถยิงแบบเล็งจุดได้คราวนี้โหดแบบโคตรโคตรแม่โหดเลย แล้วก็แอบ buff อันที่ 3 ก็คือ skill กลิ้ง skill กลิ้งอ่ะตอนเซิร์ฟ test อ่ะมันกลิ้งได้แค่หน้ากับหลัง แต่พอเข้าเซิร์ฟจริงอ่ะมันกลิ้งได้ 360 องศาเลย แล้วก็ความเร็วยิงกับความเร็วกระสุนเนี่ยมันสูงมากทำให้มันแบบ ยิงโหดโคตรๆเลยอะแต่ว่าวิธีการยิงอาจจะยากกว่าธนูทั่วไปนิดนึงเพราะว่ามันยิงแทบไม่โด่งเลยเอามาเป็นปืนใหญ่อันนี้ดีที่สุดแล้วในการ ทลายแนวที่แบบแน่นๆอ่ะแต่ก็ต้องพึ่งพาเพื่อน ผมแนะนำสายล่างนะ วิ่งเร็ว ตั้งปืนเร็ว โหลดกระสุนเร็วแล้วก็ปืนไฟ ปืนไฟก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิม แต่จะต้องระวังสปาร์ตันนิดนึง ถ้าสปาร์ตันดันมาเนี่ย เราต้องหยุดยิงแล้วก็ขยับถอยออกมาก่อน เพราะว่าฝืนยิงไปอ่ะ มันมีโอกาสที่สปาร์ตันมันจะเข้าถึงตัวก่อน แล้วปืนไฟเราก็จะตาย ส่วนสายเล่นไม่รู้ผมเล่นถูกเปล่า สายบนก็โถม damage ไป ส่วนม้า 5 ดาวเนี่ย แนะนำเป็นม้าง้าว แล้วก็วิงฮัสซาวิงฮัสซาเนี่ยเก่งอยู่แล้วไม่มีอะไรไม่ต้องพูดถึงหาจังหวะชาร์จดีก็แดกเรียบ แต่ว่าจะมีม้าง้าวเนี่ยที่กลับมาใช้ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งขึ้นนะ แต่ว่าตัวไอ้ Cloudbreaker Cavalry เนี่ยหรือที่เขาเรียกม้าเลี้ยวเนี่ย ตัวนี้มันโดน nerf หนักมากจนมันเล่นแทบไม่ได้ แล้วก็ม้าง้าวเนี่ยสายบนเนี่ยของม้าง้าวเนี่ย มันจะทำให้ skill charge ของมันเนี่ยทำ damage ขั้นต่ำอ่ะ 65%แน่ๆ ไม่มีทางต่ำกว่านี้ ซึ่งมันจะไปหักล้างกับพวกหอกหรือพวก unit ที่แบบลด damage ได้อย่างเช่นฟาแรงเนาะถ้าเรา มันมีเนี่ย damage ลด damage ระหว่าง base 15 เปอร์ใช่ไหมปุ๊บปุ๊บสมมติ 15 เปอร์อ่ะที่ตัวมีเท่าไหร่นี่ที่ตัวลด damage ที่ลด damage ม้าระหว่าง base อีก 15 เปอร์เป็น 30 เปอร์แล้วใช่ไหม แล้วก็จะมีตัว Doctrine ที่นี่ลด damage กับม้าระหว่าง base อีก 40 เปอร์รวมกันเป็น70 เปอร์ใช่ไหมหมายความว่าถ้าเป็นม้าทั่วไป damage มันก็จะเบาลงไปสมมุติว่าเหลือ 30% แล้วกันแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ลด 70% ตรงๆนะมันเป็นเรียกว่า stack multiply คือแบบเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราลด damage ไปมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ pure ๆแต่ว่าไม่ว่าเราจะลดไปเท่าไหร่ม้าง้าวอ่ะมันจะไม่มีทางตีต่ำกว่า 65% แน่นอนสมมุติว่ามันปล่อยชาร์จ 10,000 อย่างเงี้ยไม่ว่าศัตรูเนี่ยจะมี buff ลด damage เท่าไหร่ก็ตามอ่ะม้าง้าวเนี่ยจะตีไม่ต่ำกว่า 6,500 แน่นอนมันทำให้มันเล่นได้แล้วก็ถ้าหาจังหวะเข้าดีๆอ่ะบางทีมันทะลุหอกได้คือ phalanx เงี้ยหอกมันยาวใช่ไหมล่ะม้าบางตัวมันวิ่งเข้าไม่ถึงแต่ว่าม้าง้าวอ่ะเวลามันปล่อย skill หนึ่งเงี้ยมันจะตัวมันจะพุ่งประมาณหนึ่งมันมีโอกาสที่จะไปทลายแนวให้หอกล้มได้ อ่ะเดี๋ยวเรามา test unit กัน unit เนี่ยจะ test แค่เฉพาะที่ buff มาใหม่นะ ส่วนในของเดิมที่เคยแนะนำไปคลิปที่แล้วอ่ะจะไม่ต้อง test อะไรเพราะว่าวิธีการเล่นเหมือนเดิม เดี๋ยวตัวนี้เราจะเริ่มจากชาร์จเต็มๆก่อน ตายไป8รอบนี้จะเป็นชาร์จแล้วก็ก่อนถึงเราจะกด V เพื่อให้ node สุดท้ายของมันทำงาน เดี๋ยวรอบนี้เราจะชาร์จแต่จะกด V ก่อนที่จะถึงเป้าเพื่อให้ node สุดท้ายมันทำงาน ตาย11แล้วก็เนี่ยเห็นไหม block break เนี่ย ยืนเซอย่างเงี้ยคือติด block break อยู่ ต่อมาจะเป็น Outrider เห็นป่ะเวลามันขว้างอ่ะมีโอกาสขว้างเป็นระเบิดเลย 33% ซึ่งถือว่าเยอะอยู่ก็1 ใน 3แล้วก็เวลาขว้างแล้วฆ่าได้กระสุนมันจะเพิ่มเนี่ยดูหลอดกระสุนได้ มันทำให้มันเล่นเกมยาวโหดขึ้นที่สำคัญคือมันขว้างโล่ใหญ่แรง เพิ่มมา500เนี่ยไม่ธรรมดาเลย มาเป็นหน้าไม้เต่าดำ อันเนี้ยจะ test ยากหน่อยเพราะว่า <laughs> มันเป็นโล่ใหญ่ไง มันไม่มีดาบโล่ให้ test อ่ะ เราก็ดูที่ skill เอาแล้วกัน เห็นไหม block break เลยโล่ใหญ่ block break เลยเห็นไหม แล้วก็ยิงจนจบอ่ะ cooldown เหลือประมาณ9ถึง10วิแล้วก็ใช้ได้ใหม่ ก็สั่งยิงต่อ เนี่ย block break เลย ปกติหน้าไม้มันจะไม่ยิง block break ง่ายขนาดนี้ ส่วนไอตัวหน้าไม้หยุดม้าเนี่ยจะไม่ได้ลองนะ เพราะว่าในห้อง test อ่ะมันไม่มีม้า ก็จะข้ามไปเป็นธนูไฟเลย สังเกตไฟมันจะลุกแบบไม่เหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยมันคือไฟมันออกเป็นหมู่อะ ตรงนี้โหดมากเพราะว่ามันทำให้ unit ที่ซ่อนอยู่ในโล่มันก็ไม่รอดอยู่ดี คือยังไงก็ติดไฟ ต่อให้มีโล่มาบัง แต่ถึงจะเวอร์ยังไงก็นั่นแหละ กระสุนหมดเร็วเห็นไหมนี่คือกด2ครั้งนะ แต่คุณภาพก็ สมกับที่มันต้องมีข้อเสียเพิ่มมา ต่อมาก็จะเป็นพาลาดิน ก็ตัวเดียวกันกับไอ้ที่เรายิงมันเล่นมาตลอดเนี่ย สองใส่ไปเลยหน้ากระดานปุ๊บแล้วก็นั่งปุ๊บ ดูดิ แทงทีตายขนาดเนี้ย damage มันเดือดมาก ก็แบบ ลุกแล้วก็ย้าย damage หนักจนแบบว่าอาจจะไม่ต้องเล่นแบบเดิมอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมาครอบฮีโร่แล้วก็นั่งใส่ใช่ไหมให้ตายอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวเนี้ยแค่แบบฮีโร่กดเผลอกด sprint วิ่งเข้ามาชนอ่ะอาจจะตายได้เลยนะ ส่วน Dagger Axe ก็อันนี้ไม่ต้องลองเพราะว่าในนี้ไม่มี5ดาวให้ลองแต่ผมเคยโดนมาแล้วสปาร์ตันอ่ะมันชนทีเดียวตายได้จริงๆถ้าจังหวะมันดี ส่วน 5 ดาวที่ test ก็น่าจะเป็นตัวฮาวาลัง ที่เหลือที่แนะนำไปมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรคุณภาพเรารู้อยู่แล้ว มันอาจจะดูไม่ค่อยเก่งนะยิงอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเขาไม่เอามายิงโล่ใหญ่อยู่แล้ว แต่สมมุติว่าลองได้ยิงเนี่ยตัวเปล่าๆเนี่ยดู damage มันยิงเร็วแล้วก็ความเร็วของกระสุนอ่ะค่อนข้างสูงสูงสุดในเกมแล้ว มันทำให้ unit อ่ะวิ่งหลบยากมากคือฮีโร่อ่ะวิ่ง sprint เงี้ยซิกแซกซ้ายขวาเงี้ยก็หลบได้แต่ว่าถ้าเป็น unit อ่ะหลบไม่ทัน โอเค unit ทั้งหมดที่แนะนำก็มีประมาณนี้ครับถ้าหากใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้หรือมาถามในไลฟ์ก็ได้ครับผมไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกคน